ป้าแจ๋วเดือด ไล่พวกอคติ ไปหาคลิป ไปหาหลักฐานมาก่อน ที่บอกว่าป้าแจ๋วเนี่ยสอนให้หลานมีพ่อสองคนค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ มันเกิดมีประเด็นดราม่าขึ้นมา จากกรณีที่พระเอกซันเนาะ น้องซันเนี่ยได้ไปเล่นที่บ้านของแพรวพราว ก็คือได้ไปเล่นกับน้องนาริตะกับน้องโตเกียวทั่วไปนั่นแหละค่ะ ก็คือมันมีหลายคนมากที่ไปเล่นกับน้องนาริตะ น้องโตเกียว บ่เฉพาะซันดอกพี่น้อง ก็มีลูกน้องในวงของแพรวพราว แล้วก็นักแสดงในวงทุกคนน่ะพี่น้อง นักร้องทุกคนหรือว่าแดนเซอร์หรือหยังที่มีโอกาสได้ไปบ้านของแพรวพราวเนี่ย เขาก็สิไปเล่นกับน้องนาริตะกับน้องโตเกียวกันทุกคน และเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนาะ น้องหนุ่มซันเนี่ยเพิ่นก็มีโอกาสได้ไปเล่นกับน้องโตเกียว น้องนาริตะ แต่มันก็เกิดประเด็นดราม่าว่าป้าแจ๋วเนี่ยสอนให้น้องเรียกซันเนี่ยว่าพ่อ ซึ่งป้าแจ๋วก็บอกเลยว่าไม่เคยสอนให้หลานเรียกใครแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้าที่ผู้คนที่กล่าวถึงเนี่ย ถ้ามีคลิปหลักฐานเนี่ยเอาออกมาเลย ไปหาหลักฐานมาก่อน ก่อนที่สิมาว่ามีมากล่าวปรักปรำให้กับป้าแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีกลุ่มคนอคติเนี่ยเอาคลิปไปโพสต์แล้วก็บอกว่า ป้าคงไม่อยากเรียกคนอื่นว่าพ่อเหมือนกัน ป้าน่าจะเข้าใจหัวอกหลานมากกว่าใครนะ ป้าเขาเรียกเมียใหม่ตาว่าแม่หรือยัง ถึงจะไปสอนหลานแบบนั้น แล้วก็มีคอมเมนต์อีกมาว่า เด็กไม่งงเหรอคะ มีพ่อสองคน ออกตัวแรงนะคุณป้า คุณป้าเคยบล็อกทุกเส้นทางของพ่อน้อง แต่แม่น้องพาผู้ชายเข้ามาอยู่ในบ้าน คุณป้าไม่กลัวหลานงงเหรอคะ อายุน้อยกว่าแม่ให้เรียกน้าก่อนดีกว่า มันก็สิมีคนที่เอาไปอคติเนาะ แล้วก็เอาไปโพสต์ต่างๆ นานา แล้วมุ่งเป้ามาที่ป้าแจ๋วว่าป้าแจ๋วเนี่ยสอนให้หลานมีพ่อสองคนหรือแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความคิดของคนที่อคติเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแจ๋วเพิ่นก็บอกว่าไปหาคลิปมาจ้า ว่าฉันสอนให้หลานฉันเรียกใครว่าพ่อตอนไหน เสือกแต่เรื่องคนอื่น เรื่องของตัวเองรู้บ้างไหม ปัญญาอ่อน แต่ละมื้อไปหาข่าวจริงๆ มาลงบ้างนะ หาแสงหายอดไลค์ ถ้าไม่เล่นข่าวครอบครัวฉัน เหรียญไม่ขึ้นเหรอ พวกประสาท ฮ่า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  นี่นะคะ ก็คือป้าแจ๋วบอกว่าถ้าคุณคิดว่าป้าแจ๋วพูดจริงทำจริงเนี่ย คุณก็ไปหาคลิป ไปหาหลักฐานมา ว่าป้าแจ๋วเนี่ยสอนให้หลานเรียกคนอื่นว่าพ่อตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเนี่ยก็เกินไปเนาะ เพิ่นก็แค่ถ่ายคลิปหลานเล่นกับน้า หลานเล่นกับพี่ๆ อย่างปกติเนาะ ว่ามามีคนมาหามาเล่นนำหลานจั่งซี้นะ แล้วซึ่งน้องซันเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ ซันเพิ่นก็เป็นหนึ่งในทีมงานของแพรวพราวแสงทอง และก็เป็นผู้ที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานมาด้วยกันเนาะตอนนี้ ซึ่ง ซันกับแพรวพราวเนี่ยเพิ่นก็สิขึ้นเวทีคู่กันอยู่บ่อยๆ แล้วถ้าน้องๆเนี่ย น้องนาริตะ น้องโตเกียว หรือใครก็ตามแต่จะเจอซันกับแพรวพราวเนี่ยมานำกันเนี่ย มันก็บ่แปลก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานนำกันเป็นทีมงานเดียวกันเนาะ แล้วป้าแจ๋วก็บอกแล้วนะคะว่าไม่เคยสอนให้หลานเรียกใครว่าพ่อทั้งนั้น ถ้าคุณมีหลักฐานมีคลิปก็เอาออกมาเปิดเลยว่าหลักฐานว่าป้าแจ๋วเนี่ยพูดแบบนั้นจริงๆไหม มันก็บ่มีหลักฐานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่เป็นความจริง ป้าแจ๋วแกบ่ได้สอนให้หลานเรียกใครว่าพ่อทั้งนั้นนะคะ แต่อาจจะมีบางคนเนี่ยที่อคติอยู่แล้วเอาไปทึกทักพูดกันไปเองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแพรวพราวก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าน้องเรียกปะปี๋ค่ะ แม่นพี่น้อง บ่ได้เอิ้นพ่อหรือป๊าป๊าอย่างเดียวเนาะ แต่คือเป็นคำพูดที่เด็กน้อยพูดกับผู้ใหญ่ พูดกับน้าๆหรือพี่ๆที่ไปเล่นกับน้องนะคะ โดยแพรวพราวก็บอกว่าน้องเรียกปะปี๋ค่ะ FC ก็เรียกตามนะจ๊ะ แล้วก็ FC บางคนนะคะ ที่เพิ่นได้เห็นโพสต์นี้ของป้าแจ๋วเนาะ คือป้าแจ๋วก็ออกมาชี้แจง เพราะว่าหลายๆคนก็ไปเล่นข่าวไปตีข่าว ใส่สีตีไข่ ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ ป้าแจ๋วก็บอกว่ามันไม่ใช่นะคะ ฟ้องให้เป็นตัวอย่างเลยป้าแจ๋ว เหนื่อยใจแทนป้าเนาะ คนประเภทนี้ เสือกเรื่องชาวบ้านมันต้องการอะไร เก็บข้อมูลแล้วจัดการเลยป้าแจ๋ว อยากเห็นป้าฟ้องเป็นกรณีตัวอย่าง เอาตรงๆนะ ความคิดเห็นของพี่นะ คือความหมายอ่ะ ผู้หญิงก็มีสิทธิ์มีคนใหม่ จะเข้าใจว่าทุกคนนะ มีลูกติดทุกคน แต่ผู้หญิงถึงจะมีลูกติด เขาก็ต้องมีสิทธิ์หาคนใหม่ ถ้าสมมุติคนใหม่เขายอมรับลูกของเราได้ เราก็จะเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ แล้วคนอื่นน่ะรู้ได้ยังไง ครอบครัวว่าอยู่ข้างในครอบครัวของเขาเป็นแบบไหน คนอื่นรู้หรือยัง แล้วคนอื่นจะรู้ได้ไง อย่ามาดูถูกเขา บางสิ่งบางอย่าง เราต้องการดูการกระทำของเขาก่อน ก่อนจะพูดอะไรออกไป ก่อนที่จะเสือกเรื่องของเขานะ ตัวเองดีพอหรือยัง อันนี้ไม่ใช่ว่าพี่เข้าข้างใครนะ คือมันไม่ใช่จริงๆ ทำไมชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นจัง เป็นอะไรกันนักหนากับครอบครัวเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะมีใครก็เรื่องของเขา มีประเทศไทยเนี่ยแหละ ไม่ใช่มีแต่เขานะ มีแฟนใหม่ มีตั้งเยอะตั้งแยะ นักร้องทุกคนเขาก็มีสิทธิ์เลือกคนค่ะ เขามีสิทธิ์หาคนใหม่ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีแฟนแล้ว ไม่มีสามีแล้ว มีสิทธิ์จะหาคนใหม่ จะเข้าใจไหมคะ ให้เปิดหูเปิดตาดูโลกหน่อย นี่ก็เป็นแอป FC แฟนคลับนะคะ ที่เพิ่นได้คอมเมนต์โพสต์นี้ของป้าแจ๋วเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกนั่นแหละว่าอยากให้เคารพสิทธิการเป็นส่วนตัว ก็คือเรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวเนาะ ให้เราเสพแต่ผลงาน ศิลปินก็เหมือนบุคคลทั่วไปที่สามารถมีครอบครัว มีชีวิตปกติเป็นปุถุชนธรรมดาได้นะคะ แล้วป้าแจ๋วเพิ่นก็บอกแล้วนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณโพสต์ลอยๆแบบเนี้ย ก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทป้าแจ๋ว ทำให้ป้าแจ๋วเนี่ยกล่าวหา ใส่ข้อความทำให้ป้าแจ๋วเสียหาย ซึ่งป้าแจ๋วก็บอกแล้วว่าถ้าคุณมีคลิปคุณก็เอาออกมาว่าป้าแจ๋วพูดแบบนั้นจริงๆ ว่าป้าแจ๋วสอนหลานแบบนั้นจริงๆ แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าพวกคุณน่ะโกหก ต้องการแค่ยอดวิวยอดไลค์จากการพูดเอาสนุกปาก หรือจากการแคปของบางส่วนบางตอนของคลิปวิดีโอ หรือไลฟ์สดไปลง แล้วก็บอกว่าป้าแจ๋วเนี่ยสอนหลานแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งป้าแจ๋วเพิ่นบ่เคยได้สอนหลานให้เรียกใครแบบนั้นเลยพี่น้อง แต่มันก็จะมีกลุ่มคนอคติ ซึ่งมันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ในโลกของโซเชียล แต่ก็แนะนำนะคะว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็ควรปล่อยผ่าน เราไม่ควรไปยุ่งเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขา เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวและมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ ถ้าเป็น FC แฟนคลับจริงๆ ก็จะชม ก็จะเสพแค่ผลงานนั่นแหละพี่น้อง ใครตอนนี้ที่มาเกาะกระแสแพรวพราวดังเปรี้ยงป้างทุกคน นั่นคือพวกขี้อิจฉาตาร้อน เห็นเขาได้ดีและเด่นกว่าดังกว่าไม่ได้ เหนื่อยใจแทนแพรวพราว ความคิดแบบนี้มันก็ไม่มีใครห้ามกันได้นะ แต่มันก็ไม่ควรคิด พวกนี้ด่าไปเขาก็ไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ เป็นกำลังใจให้ป้าแจ๋วนะคะ คนเราเลิกกันแล้วเขาแต่งงานใหม่เยอะแยะ หมู่เจ้าในกะลาติ เกิดเป็นคนต้องระวังครอบครัวตัวเองก่อนนะ อย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวคนอื่น นี่ก็เป็น FC แฟนคลับนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ต่างๆ มากมาย ส่วนมากก็จะเป็นให้กำลังใจป้าแจ๋ว แล้วก็บอกว่าป้าแจ๋วน่ะทำดีที่สุดแล้วนะคะ เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นเล่นกับไผเพิ่นก็รู้สึกแฮปปี้นั่นแหละพี่น้อง ว่าแต่ได้มีเพื่อนมีพี่ๆ มาเล่นด้วย เราก็มองในมุมนี้ดีกว่า อย่ามองในมุมอคติว่าป้าสอนหลานให้มีพ่อสองคนแบบที่คุณเอาไปโพสต์กัน ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องจริงเนาะ เพราะถ้าสมมุติว่าป้าเพิ่นเหลืออดแล้วพี่น้องเนาะ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์กรณีตัวอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มื้อนี้ก็ขอมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังส่ำนี้ มีอีกอีหยังสาวบัวแบกก็สิมาเว้าสู่ฟังค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ